ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เปิดมาก็เจอเบลอยู่ที่หน้าบ้านเลยค่ะ สวัสดีกับวันเสาร์นะคะ วันเสาร์อาทิตย์เบลก็บอกทุกคนไปแล้วเนาะว่าเบลจะเปิดร้านค้าอยู่หน้าบ้านใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาตั้งร้านช่วงประมาณบ่ายๆเนาะเบลทำคลิปเสร็จก็ประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่แหละทุกคนเบลก็จะเริ่มเปิดร้านนะคะ วันนี้ก็คิดว่าจะปิดถึงแบบว่ามืดๆเลย เดี๋ยวเอาไฟเอาอะไรมาติดเนาะสักประมาณหกโมงก็มืดแล้วแหละ ทุกคนก็ว่าจะขายไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะตั้งอยู่มุมหน้าบ้านบ้านเรานี่แหละ ร้านพี่เตยก็อยู่ถัดไปจากที่ว่าบ้านเบลประมาณสองหลังนะคะ ทุกคน แล้วร้านที่พี่เตยตั้งอยู่เบลก็เข้าใจว่าทุกคนหวังดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือแบบร้านพี่เตยมันเต็มเนาะทุกคนมันเต็มมันของมันเต็มไปหมดเลย แล้วเราก็ไม่ได้ขายแค่ลูกชิ้นใช่ไหมล่ะ เราขายพวกไข่ม้วนด้วยอะไรด้วยเนาะเบลก็เลยว่าเออเดี๋ยวตั้งอยู่หน้าบ้านเรานี่แหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเด็กๆกับอาดินกับอานาเขาก็จะได้แบบว่าอยู่นอนในห้องแอร์ด้วยเล่นอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้ด้วยจะได้ไม่แบบว่ายากเวลาที่แบบว่าไปอยู่ที่นู่นอ่ะอานาก็จะไม่อยู่นิ่งก็จะอนอัวให้แม่นี่อยู่ตลอดเวลามันก็เลยไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยเบลก็เลยว่าเอออยู่หน้าบ้านเรานี่แหละเบลเอาร่มมากางนะคะ แล้วว่าเบลซื้อตัวยึดมาด้วยนะคะแบบเราผูกเชือกไว้กับตัวยึดด้านล่างใช่ไหมล่ะเวลาที่ลมพัดมาอย่างเงี้ยมันก็จะได้ไม่ปลิวเนาะเบลก็จะยึดแบบว่าเสาไว้ตรงนี้เลย แล้วเราก็เอาเชือกมัดไว้ด้านบน แล้วก็มามัดด้านล่างนะคะ ทั้งสี่มุมไปเลยนะ เวลาล่มมากมันก็จะไม่ได้ไปนะ ช่วงนี้ลมลมนะคะ ทุกคนค่ะลมวันนี้ไม่รู้ว่าจะฝนตกไหมหรือยังไง เวลาที่เบลขายของปุ๊บฝนตกปั๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นประจำอยู่เป็นประจำเลย <laughs> ไม่ใช่แบบว่าเป็นเป็นบางครั้งคราวก็เป็นอยู่เป็นประจำเลย ช่วงบ่ายๆเนี่ยอากาศร้อนมากๆเลยทุกคนเบลก็ตั้งร้านไปเหงื่อซกไปเนาะเลยเอาหมวกเอาแขนเสื้อแขนยาวมาใส่ตอนแรกไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะเดินมาตัวเปล่าเลยโอ้ไม่ไหวว่ะทุกคนแดดเผามาก เดี๋ยวแขนเราจะดำไปมากกว่านี้เบลก็เลยเอาทั้งหมวกทั้งเสื้อแขนยาวมาใส่เลย ช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะทุกคนแถวบ้านเบลก็มีเด็กๆขับรถเล่นเดินไปเดินมาคนก็สัญจรไปมาก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วร้านค้าในหมู่บ้านเบลก็ว่ามีแบบว่า ถ้าเป็นร้านส้มตำหรืออะไรเงี้ยก็มีแบบว่าหลายร้านอยู่นะคะ แต่เบลคิดว่าเราเพิ่งเปิดวันแรกเปิดอยู่หน้าบ้านเราด้วยเนาะมันก็ยังไม่เป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่เหมือนเราไปตลาดนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราไปตลาดน่ะคือมันคือการแข่งขันมันก็สูงใช่ไหมมันก็กดดันด้วยหลายอย่างอะไรแบบนี้เบลก็เลยว่าเออทั้งลูกทั้งอะไรไปรอกลับมืดมืดค่ำๆอ่ะเพราะว่าบวกลบคูณหารแล้วค่าที่ก็ปาไปร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มค่าเหนื่อยเรานะคะ ทุกคนค่ะเบลก็เลยอ่ะอยู่หน้าบ้านเราลองดูนะว่ามันจะได้ไหมแต่เบลอ่ะก็คือจำคำคำหนึ่งของพี่ได้เสมอนะคะ พี่ก่อนที่เบลจะตั้งร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันว่าเออเราอยากเปิดร้านนู่นนี่นั่นเนาะพี่ก็พูดเสมอนะคะ ทุกคนค่ะว่า คือถ้าอยู่แถวบ้านเราอ่ะมันก็ได้แค่นี้แหละมันไม่ได้ไปมากกว่านี้มันก็อยู่พอมีพอกินถ้าเราไม่แบบว่า ไม่แบบอยากมีอยากได้เยอะๆอย่างเงี้ยมันแถวบ้านแถวบ้านที่เบลอยู่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าเราอยู่พอมีพอกินอ่ะมันจะอยู่ได้แต่ถ้าอยากได้มากๆอ่ะก็ต้องออกไปข้างนอกถ้าออกไปข้างนอกหนึ่งเลยการแข่งขันสูงเสียค่าที่หลายอย่างอะไรแบบเนี้ยถ้าเราเลือกที่จะพออยู่พอกินก็อยู่หน้าบ้านตัวเองเนี่ยไม่ก็ไม่เสียหายนะคะทุกคน สิ่งที่เราได้ไปเรียนรู้ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ประสบการณ์มามากมายแล้วนะคะ ทุกคนคะก็ได้รู้ได้เห็นแล้วเนาะค่าทงค่าที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็นแล้วพอหนึ่งเลยเราจะเข้าไปในตลาดนะคือถ้าเราอยู่ข้างนอกยังไงมันก็ไม่ค่อยได้สู้เราเข้าไปข้างในแต่เข้าไปข้างในก็คือมันจะมีที่ประจำของใครของมันอยู่แล้วมันไม่ได้เข้าไปง่ายๆตอนแรกเบลก็คิดว่ามันจะเข้าไปง่ายนะทุกคนพอไปสอบถามดูเงี้ยคือมันมีที่ของเขาหมดแล้วอ่ะคือวันวันสุดท้ายที่ว่าเบลวันวันพุธที่แล้วที่ว่าเบลลืมเตาแก๊สน่ะเบลก็ขับอ้อมมาทางถนนใหญ่ใช่ไหมว่าจะไปจอดตรงข้างหน้าใช่ไหมล่ะเขาก็บอกว่ามีที่คนจองแล้วนะอะไรเงี้ยเป็นที่ประจำของเขาแล้วนะอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็เลยได้มาขายที่หน้าวัดข้างๆวัดอยู่ดีนะคะทุกคนค่ะคือถ้าเบลไม่ได้แบบว่ามีต้องดูแลลูกไปด้วยหรืออะไรเงี้ยอ่ามีคนดูแลลูกให้อย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเราไปคนเดียวอ่ะมันมันจะไปได้หลายตลาดแล้วก็อ่าเราจะสามารถแบบว่าเออเจาะหาเพื่อนหรือว่าแบบเข้าไปด้านในได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปได้นะทุกคนถามว่าแรงเราอ่ะมีเยอะอยู่แล้วแหละแต่เราก็คิดถึงแบบทุกสิ่งทุกอย่างเนาะบวกลบคูณหารมันก็ไม่คุ้มกันนะคะทุกคนค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเราเองก็ไม่รู้ว่าเราจะขายอะไรด้วยมันจะไปได้ดีไหมมันเป็นความเสี่ยงหลายๆอย่างนะคะแต่เบลอะเชื่อว่าลูกชิ้นอะทุกคนก็กินอยู่แล้วเนาะเบลก็จะขายอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะแล้วก็ช่วงอ่าพี่อดินกับอันนาไปซัมเมอร์เนี่ยเราก็จะขายกันทุกวันอยู่ที่หน้าบ้านก็จะตั้งร้านแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะเบลทำป้ายทำอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะคือเรามีป้ายมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ดึงดูดไปอีกแบบหนึ่งเนาะ แล้วเบลคิดว่าน้ำจิ้มที่เบลได้มาเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าใครแน่นอน เพราะว่าหลานเบลก็กินเอากินเอานะคะ อันนี้ก็คือหลานเราเนี่ยเขาเป็นเด็กนะทุกคนเขาบ่โกหกดอกแซ่บก็คือแซ่บเด้ออีหลีเบลที่เบลได้มาเบลไม่ได้ทำเองนะคะ ทุกคนค่ะ มันก็เป็นน้ำจิ้มสำเร็จรูปมันทาให้เบลเฮ็ดเองเนี่ยอืม เบลบอกเลยบ่ได้ขาย <laughs> นะทุกคนให้เบลซื้อเถอะจริงๆคือเจ้านี้ก็อร่อยเนาะแล้วเบลคิดว่าต้นทุนเนาะบวกลบคูณหารถ้าเราจะมาทำเองด้วยมันก็ดีกว่าอยู่แล้วแหละ แต่เราไม่เหมือนคนอื่นไง เรามันมือหนักนะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะยากนะเบลก็เลยแบบว่าเออซื้อเอาเลยตัดปัญหานะคะ ทุกคนค่ะกระสันกับบ่ได้ขายจักเที่ยกันนะคะสิมาเนางมเฮ็ดแต่น้ำจิ้มอยู่นี่บ่ไหว แล้ว signature ของน้ำจิ้มนะทุกคนเบลก็จะไม่ได้แบบว่าใส่ไว้เยอะ แล้วเบลก็จะใส่แบบว่าผักชีเนี่ยทุกๆวันนะคะ ทุกคนค่ะเราก็แยกใส่ไว้เนาะแล้วคราวนี้เบลก็สั่งพริกมาจากภาคใต้นะเป็นพริกขี้หนูสวนจากภาคใต้เป็นพริกแห้งให้แม่ส่งมาให้ทุกคนเอามาคั่วหอมๆนะพริกใต้นี่เผ็ดหอมมาก แล้วเบลจะแยกออกเป็นสองอันมีเผ็ดกับเผ็ดปานกลางๆเนาะสามารถเด็กแบบว่าวัยแบบปสามปสี่อย่างเงี้ยกินได้นะคะ ทุกคนค่ะ เราก็จัดร้านตั้งร้านมาได้ในระดับหนึ่งแล้วเนาะเบลก็จะเอาพวกลูกชิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมาใส่ไว้ในตู้ตู้เบลก็ซื้อมาใหม่นะคะ เป็นตู้ใส่น้ำแข็งเนาะแล้วก็ใส่ลูกชิ้นเข้าไปโชว์หน้าร้านของเราด้วย แล้วเบลก็จะเอาพวกขนมที่ว่าเบลเสียบไม้ไว้ แล้วก็จะมีขนมเป็นถุงเบลก็จะเอามาวางขายด้วยปลาร้าบองด้วย แล้วก็จะมีมะขามหวานกวนด้วย ช่วงเช้าเบลก็แวะไปส่งของนะคะ เบลแพ็คของไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเนาะ เบลก็แวะไปส่งของตอนเช้า แล้วก็พาลูกไปด้วย เบลก็ไปซื้อของนะคะ ทุกคนอันไหนที่มันขาดเราก็ซื้อมาเพิ่มเติมอย่างพวกลูกชิ้นน่ะที่เบลซื้อมาตอนที่ว่าไปที่ตลาดก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะทุกคน เบลก็พวกไปซื้อพวกปูอัดมาด้วยเพิ่ม เพราะปวนนั้นน่ะปูอัดขายดีมากๆ แล้วคนชอบกินปูอัดอย่างเงี้ย เบลก็ได้โบโลน่ามาด้วยนะทุกคน แล้วก็มีแบบมันจะเป็นเหมือนลูกชิ้นที่มันเป็นเหมือนก้ามปูนะ เบลก็เอามาเสียบเหมือนกันนะคะ ทุกคน แล้วคราวเนี้ยว่าจะไปซื้อไข่ เบลซื้อเครื่องทำไข่ม้วนมาแล้ว ว่าจะไปวันนั้นนะว่าจะไปซื้อไข่ โอ้ยคาตะเวานะคะ ทุกคนค่ะ ไปเจอพี่เตยอยู่กลางตลาดข่อยเริ่มเป็นอาการคันเลย ไปเจอพี่เตยอยู่กลางตลาดแล้วแบบว่า เอ้าไปเจอขับรถไปเจอกันเนาะ แต่ว่าเบลอะเวลาที่จะซื้อของที่ไหนก็จะถามพี่เนาะ พี่อยู่ก่อนนะคะ พี่ก็จะบอกเฮาว่า เออซื้อหมองนี้หมองนี้เด้อหมองนี้มันถูกเด้อซื้อจังซี่จังซี่นะ พี่ก็จะบอกเรานะคะ ทุกคนค่ะ เนาะก็จะไปซื้อเอาไปพ่อกันอยู่พุ่น แต่บางครั้งเบลก็ไปซื้อของให้พี่ให้พี่เตยนะ ทุกคน ไปซื้อของเวลาออกไปส่งของนะก็ฝากนั่นฝากนี่ซื้อให้กันนะคะ วันนี้ก็ อ่าได้เปิดร้านเป็นจริงเป็นจังวันแรกประเดิมสนามนะทุกคนดูซิว่าเราจะขายได้ไหมอยู่หน้าบ้านเนาะเบลก็เอาร่มเอาอะไรมากางเอาผ้าเอาอะไรมาบังแดดนะทุกคนรู้สึกว่าบ้านเราหน้าบ้านเรามันไม่มีต้นไม้เนาะแดดก็แรงแรงนะคะเดี๋ยวจะได้เอาแบบว่าถ้าแบบว่าเราไม่ได้ทำร้านหรือเราลองหาลูกค้าดูก่อนเนาะก่อนที่ว่าเราจะถ้ามันได้ดีหรือจริงจังจริงๆแปลว่าถ้ามีร้านอยู่ในตัวบ้านทุบกำแพงออกก็น่าจะดีเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้หรอกก็พูดไปเฉยๆนะทุกคนพูดเฉยๆแล้วก็ถ้าเรามีร่มอยู่เงี้ยอ่าเราก็กางอยู่หน้าบ้านเราก่อนก็แล้วกันนะคะทุกคนค่ะเบลจะก็จะขายแบบนี้อย่าเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็ถ้าลูกไปซัมเมอร์ก็จะลงกันทุกวันไปเลยนะคะช่วงเช้าเราก็ไปส่งของถ้ามีของส่งเราก็ส่งของถ้าวันไหนส่งผักก็จะไม่ได้ขายนะทุกคนก็คือต้องตัดผักส่งก่อนเพราะว่าส่งผักนี่ใช้เวลานานมากแล้วก็ตัดผักกว่าจะเสร็จเนาะก็หลายอย่างหลายแนวนะคะทุกคนก็ทำไปเรื่อยๆเนาะมีอันใดเหตุเท่ากับเหตุหยิบเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆเนาะไม่มีงานไหนที่มันไม่เหนื่อยไม่มีงานไหนที่ทำแล้วมันแบบว่าสบายคนอื่นเขาก็เหนื่อยเหมือนกันเราก็สู้เขาก็สู้เนาะทุกคนทุกคนมีความสู้แต่ละแบบไม่เหมือนกันนะคะยิ่งเป็นนายตัวเองยิ่งก็ต้องกระถีบตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราต้องทำแบบนี้นะเราต้องอยู่อย่างนี้นะเราต้องประหยัดแบบนี้นะบางทีก็คิดนะทุกคนการใช้ชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะตอนที่ว่าเราเป็นเด็กเราเป็นวัยรุ่นเดี๋ยวอุ้ยไม่ได้แบบไม่ได้มีความคิดว่าเราจะต้องแบบ เอ่อกระถีบตัวเองขนาดนี้ไม่ต้องแบบว่ามีความรับผิดชอบขนาดนี้เนาะแต่พอโตมาขึ้นมามากกว่านี้มันความรับผิดชอบมันเยอะมากเนาะยิ่งมาทำอะไรแบบเนี้ยแรกเริ่มน่ะมันเสี่ยงแล้วก็มันอยู่ที่ใจล้วนๆเลยว่าเราเนี่ยจะท้อไหมเราพร้อมที่จะก้าวไปต่อไหมวันนี้ขายไม่ได้เราพร้อมที่จะสู้กับพรุ่งนี้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันให้มันทำให้เราคิดนะทุกคนแต่สำหรับเบลเบลไม่ท้อหรอกทุกคนแต่เบลมองในภาพรวมก็คือเวลาที่เราไปตลาดเหรอหนึ่งเลยสงสารลูกด้วยสองค่าที่ก็แพงใช่ไหมทุกคนแล้วสิ่งที่เรานำไปอ่ะมันก็ไม่คุ้มค่าเหนื่อยมันก็เลยแบบว่ามันก็เลยยากหน่อยต่อการที่เราจะไปนะคะแต่ว่าถ้าเราอยู่หน้าบ้านเราเนี่ยก็ดีไปอีกแบบนะทุกคนขายได้ไม่ได้เนาะคือเราค้าขายอยู่กับเด็กๆกับคนอยู่ในชุมชนนะทุกคนเขาก็ไม่ได้ซื้ออะไรขนาดนั้นหรอกแต่คนแถวบ้านเบลอะส่วนมากๆอ่ะเขาก็จะทำกับข้าวกินกันเองนะคะเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ขายแบบว่าเป็นกับข้าวเนาะเราขายของแบบว่าให้เด็กกินหรือว่าลูกชิ้นทอดอะไรเงี้ยของของขนมอย่างเงี้ยเราขายนะมันก็จะได้ไปแค่นี้แหละทุกคนมันไม่ได้มากกว่านี้เลยนะสำหรับสิ่งที่เบลคิดนะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนคิดแตกต่างไปกับเบลหรือเปล่าแต่อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะคะเล่าให้ฟังเฉยๆไม่ได้แบบว่ามาพูดอวดอ้างหรือสรรพคุณอะไรนะคือเล่าให้ฟังเฉยๆว่าสิ่งที่เบลกำลังเจออยู่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยคือเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ เบลก็จัดหน้าร้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสียบขนมขนมเรียงแบบปลาร้าบองแล้วก็มะขามเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาเสียบลูกชิ้น เบลไม่ยังไม่ได้เสียบลูกชิ้นไว้เลยนะทุกคน เพราะว่าตอนเช้านี่ทำหลายอย่างมากๆเนาะ ก็เลยมายืนเสียบอยู่นี่กันแล้วกัน เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้มีลูกค้าหรอก แต่พอเสียบลูกชิ้นเสร็จแล้วปุ๊บทุกคนเบลมีลูกค้าเบลขายลูกชิ้นเปิดร้านประเดิมครั้งแรกเบลขายได้ตั้งแปดไม้ เบลมีไม้ละสิบบาทกับไม้ละห้าบาทนะทุกคนเสียบไว้สองอย่างแต่แล้วก็มีหลานๆเบลอยู่ที่บ้านพี่เตยด้วยก็มาซื้อด้วยเหมือนกันนะคะ เด็กๆเขาก็ชอบกินลูกชิ้นทอดเนาะคือลูกชิ้นเนี่ยคือคนก็กินทุกทุกครั้งเด็กๆหรือผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็กินเหมือนกันเนาะมันเป็นอาหารที่แบบว่าคือแบบพร้อมทานได้เลยยิ่งถ้าเราทอดร้อนๆน่ะก็จะอร่อยไปอีกแบบนะทุกคนเบลไม่ได้ชุบแป้งทอดแล้วนะรู้สึกว่าชุบแป้งทอดก็ไม่ค่อยมีคนชอบสักเท่าไหร่เนาะตอนที่ว่าเราไปตลาดเราก็ขายได้แหละแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าขนาดนั้นนะคะเบลก็เลยแบบว่าไม่ไม่ได้ทำแป้งแล้วแต่ว่าทอดเฉยๆนะทุกคนแล้วเบลอ่ะจะปิ้งด้วยนะคะแต่ว่าเบลยังไม่ได้ซื้อเตาปิ้งมาเบลจะใช้เตาปิ้งไฟฟ้านะทุกคนไม่ได้ไม่ได้ใช้เตาถ่านเนาะค่ะมานั่งดั่งเตาถ่านอีกบางบางตอนไม่มีลูกค้านี่ถ่านก็หมดไปลูกค้ามาถ่านเพิ่งเริ่มก่อมันก็สิว่าท่านกันเนาะเบลก็จะค่อยๆเติมไปเรื่อยๆเนาะอันไหนที่ว่าเราขาดก็ค่อยๆเก็บทุนแล้วก็ค่อยๆซื้อค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะจุดเริ่มต้นมันก็อย่างนี้แหละทุกคนพอไปเรื่อยๆก้าวไปเรื่อยๆเราก็จะมองเห็นเองว่าอ่ะเราควรทำแบบไหนเราควรทำยังไงน้ำแข็งมาถุงหนึ่งทุกคนน้ำแข็งบดถุงหนึ่งเนาะถุงหนึ่งก็ต่อวันเลยนะเบลว่าเพราะว่าเราเอาเอาใส่ตู้เนี่ยก็แบบครึ่งถุงเลยนะแล้วเบลก็แบ่งใส่กล่องโฟมด้วยเพราะว่าเบลจะเอามาแช่พวกกะหล่ำแล้วก็แตงกวานะคะให้มันแบบเย็นๆนะมันจะได้ไม่เหี่ยวเนาะเวลากินมันจะได้กรุบกรอบนะคะ
เบลซื้อ
ลูกค้าก็อยู่บ้านตรงข้ามเบลทำเสร็จแล้วแกบอกว่าให้เบลเดินข้ามไปส่งได้ไหมเบลก็เลยบอกว่าได้เบลก็เลยจะเอาลูกเอาของไปส่งลูกค้าที่หน้าบ้านด้วยนะคะ มีเพื่อนบ้านหรือว่าเป็นคุณแม่ๆที่อยู่รู้จักเบลตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ยคือใครขับรถผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยเห็นเบลตั้งร้านเนาะคือตะโกนถามกันไปหมดเลยเนาะแบบทำอะไรขายหยังเนาะอะไรประมาณเนี้ยนะทุกคนเบลก็แบบขายลูกชิ้นจ้ามาซื้อลูกชิ้นเด้อพี่อดินกับน้องอนนาเขาก็เล่นอยู่ในบ้านนะคะเบลก็ให้ดูเขาดูเล่นอยู่กับดูการ์ตูนอยู่ในบ้านเนาะเขาก็เล่นกันอยู่ในบ้านอยู่ในห้องแอร์นั่นแหละเพราะว่าเบลบอกว่ามันร้อนไม่ต้องออกมานะน้องอนาเขานอนให้พี่อดินกล่อมนอนทุกคนเบลบอกลูกว่าอ่ะกินข้าวเสร็จแล้วก็คือนอนได้เลยนะเพราะว่าถ้าไม่นอนอ่ะตื่นขึ้นมามันจะแบบมันจะหงุดหงิดทุกคนมันจะหงุดหงิดเบิดมือเลยจะบอแบบว่ามันจะไม่มีอารมณ์เล่นเลยถ้าไม่นอนกลางวันนะเป็นเด็กนะทุกคนจริงๆนะพี่อดินเหมือนกันทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่เลิกโรงเรียนมาบ่ายสามนี่นั่งรถตู้เนาะก็หลับมาตามทางเลยนะทุกคนคือรถตู้ปุ๊บหลับปั๊บคุณครูบอกนะแล้วแบบมาถึงบ้านก็งัวเงียหน้าเหมือนตูดเลยเพราะว่าเพิ่งตื่นทุกคนเขาก็นอนทุกวันนี้ก็ยังนอนอยู่นะ แต่ว่าเบลก็ได้ยินพี่เตยบอกว่าเดี๋ยวถ้าโตไปกว่านี้ปสองปสามก็เริ่มไม่อยากนอนแล้วพี่อดินก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เดินมาเล่นกับเบลอยู่ที่หน้าบ้านเนาะเพราะว่าน้องอนาหลับอยู่ในบ้านก็เลยบอกให้อดินปิดประตูไว้แล้วก็ให้อดินมานั่งช่วยขายของอยู่ตรงนี้แหละทุกคนไปใส่กะกอดกันเบลกอดลูกหอมลูกอยู่ตลอดเวลานะทุกคนคือตื่นเช้ามานี่ต้องได้กอดกันได้หอมกันนะคะกอดทั้งสองคนนั่นแหละนั่งเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งก็มีลูกค้าเดินเข้ามาในร้านเราค่ะทุกคนค่ะเลิศบอ แดดส่องดีดีทุกคนเบลก็เลยเอาผ้าเนี่ยมาปูมากึงออกมากางออกให้มันเป็นร่มเป็นเงาเนาะเพราะว่ายิ่งแดดส่องเท่าไหร่อ่ะน้ำแข็งยิ่งละลายเร็วเท่านั้นทุกคนเออเอาสิเดี๋ยววันหน้าคงจะได้เอาแบบผ้ามาปิดไว้ตรงนี้เลยนะเป็นแบบว่าปิดไว้หมดเลยแล้วเอาร่มเนี่ยไปวางไว้ข้างหน้าเนาะทุกคนให้ลูกค้ายืนแบบอยู่ในร่มนะเพราะว่ามันร้อนมากๆเบลก็ได้บอกให้น้องๆอ่ะมายืนฝั่งนี้ดีไหมมันจะได้ไม่ร้อนอะไรแบบนี้มันร้อนเด้อค่ะคราวต่อไปก็ต้องมีเก้าอี้แล้วเนาะทุกคนเนาะให้ก็เอาเก้าอี้มานั่งแบบว่าให้ลูกค้ามานั่งรอนะเราก็เริ่มไปอีกแบบหนึ่งแล้วนะทุกคนบ้า สุดยอดเลยวะ <laughs> ขายของได้ไหนได้จ้าขายของเด้อมาเด้อผู้ใดอยากมากินลูกชิ้นสาวเบลนะคะอยู่บ้านประเดงเด้อค่ะเด้อมาเด้อมาเด้อไม้ละห้าบาทสิบบาทก็มีนะจ๊ะน้ำจิ้มแซ่บแซ่บผักเราก็ปลูกเองนะคะไม่ว่าจะเป็นแตงกวาหรือว่ากะหล่ำเราก็แช่ไว้ให้เย็นๆล้างให้สะอาดสะอาดออร์แกนิกออร์แกนใจนะคะทุกคนแช่ไว้เย็นๆกรึบกรับมากเหมือนได้กินแม่ค้าเหมือนได้แบบว่าเคี้ยวแม่ค้าไปในตัวกรึบๆเลยไม่ได้ <laughs> นั่งขายของไปได้สักพักนะทุกคนช่วงประมาณสี่โมงเย็นนี่แหละโอ้ลมพัดมาแรงมากๆฝนก็เริ่มลงเม็ดเนาะพี่เตยก็เลยส่งหลานชายกับหลานสาวมาช่วยเบลเก็บร้านเพราะว่าถ้าลมพัดมาแรงๆนะพี่เตยแกเคยเห็นเวลาพายุฤดูร้อนมาเวลาลมพัดมามันปลิวมันพัดคนไปคนหนึ่งเลยนะทุกคนแล้วแบบว่ามันพัดคนไปคนหนึ่งอ่ะเขาแบบเข็นเข็นเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเป็นรถเข็นอ่ะมีสองล้อบ้านเบลเขาเอิ้นล้อน้ำเนาะนั่นแหละเข็นรถมาใช่ไหมแล้วรถก็ไปทางนึงคนก็ไปทางนึงอ่ะแล้วทีนี้วิ่งกันเข้าบ้านเนาะทุกคนแล้วแบบว่าลมพัดแรงมาแกก็กลัวว่าเต็นท์ที่เบลกางอยู่มันจะปลิวไปกับลมก็เลยแบบว่าให้หลานสองคนมาช่วยเบลเก็บร้านก็พากันเก็บเก็บเก็บร้านตอนประมาณสี่โมงใจนะคิดว่าอยากจะอยู่ถึงมืดๆค่ำๆเลยเนาะแต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้ว่าลมพัดมาแล้วอ้าวพ่อกับพ่อจากก็เลยพ่อจำนั่นนะเก็บของเสร็จเรียบร้อยเนาะฝนก็เริ่มลงเม็ดสักนิดนึงนะทุกคนแต่ไม่เยอะนะคะลมก็มีแบบปะปายอยู่เบลก็เลยมากินข้าวที่บ้านพี่เตยเนาะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะคะทุกคนคะขายของอย่างเดียวเป็นบ้านน้ำเงินน้ำข้ามแห้งค่ะเบลก็เลยมาซื้อตีนไก่มาทุกคนเล็บมือนางนี่แหละเอามาให้พี่เตยตำส้มตำให้กินกับขนมเส้นโอ้ยกินหลายๆคนบัดนี้แซ่บคักมาเด้อจ้ามากินข้าวบัดที่นี่
เขาตะพื้ตะพื้ โอ้โห ชิมดูสิ อร่อยไหม นี่ละซ้ำนี่ละแรงแล้วเนาะหนึ่งเดี๋ยวมันอ้วน
ใช่
แต่ว่าเรากินลูกชิ้นไปกี่ไม้ละ
มันล่อเราสิ เอามากินข้าวไหมอาดินบ่กินบ่ข้าว
ไม่
ทำไข่ มา ยิ้มขอซ้อนหน่อยยิ้ม บักบิวมันนั่นว่าอั่น ผู้ใดเรียนจบว่าว่าซั่น อร่อยไหม โทษเรื่องหนังน้ำ
เอ๊ะทำไมเธอทำเหี่ยอีกแล้ว ไม่เหี่ยนี่ไม่ใช่เธอเลย
คำแรก
ฉันบอกว่าอย่าทำเหี่ย
เธอบอกฉันตอนไหน
บอกทุกครั้ง
นี่มึงซดน้ำออกหน่อยมันจะหล่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตัก
ไม่เอา
มานี่มันไหลเยิ้มแล้ว
โอ้ยก็เกินไปเนาะโอ้โหไม่ได้มีคนกินหลายขนาดนั้น รับบ่ได้ เยอะไป
อืมอืมอืม
เอาไปเลยเอาเนาะ
เราเล่นโทรศัพท์
กินได้ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวกินยามาอีก เราคุยกับเบิ้งอยู่เด้
ป้าไม่ได้ดูป้าเปิดฟังเฉย
บ่เบิ้ง อันนี้หลาน ยายบ่กินบ่
ๆทำไมมีแต่ตีนไก่
เอามาทางเก่าอย่างนี้
มีแต่ตีน
นี่พี่ปื้มจะไปผ่าตัดอะไรเหรอ
เอาเหล็กออกลูก
ลง
อุ้ย
ลงมาทางเก่าอย่างนี้
อยู่ขาเหรอ
อืมเอาเหล็กออกเพราะว่ามันแล้วนั่นมันเคียง
มาทางเก่ามาทาง
เอาออกแล้วจะเลิกเป๋ไหมอ่ะ
ไอ้เจ๊กนี่ พูดละพัดมาแต่พูดละพูดหน้าบ้านนี่หนูพุ่น
อืม
เมื่อแม่ได้ไปดึงเขามาในเฮียนเอามันไปน้ำลม ทั้งรถน้ำ
เพิ่นก็สิห่วงว่าน้ำเพิ่นเด้เนาะ
อืม
อืมห้องรอน้ำบ่ปล่อยปล่อยทิมปล่อยทิมซะดอก
เฮ้ยวางมาก่อนมาก่อนเหมือนวะ
บ่เอาบ่เอาหุ่นออกไปเอามาพี่มาพี่ไอ้แก๊กมาพี่เขาในเฮียนซั่นดอก
นั่งอยู่นี่เด้ยืนอยู่นี่บ่เขาในเฮียนน้ำเฮา
อืม
อ๋อตอนนั้นที่ขวดน้ำมันคว่ำเยอะ
อืม บ่เขาในเฮียนน้ำเฮา เรียกกับปิดประตูลงนะเห็นไหมสิปิดประตู
เออเออเออ
โอ้ทำความมันเจ็บ
มันเขามันเขาคือกันแหละแม่ง
เดี๋ยวไปตัดก็เด้อ
น้ำอะไรน้ำอันไหน
โอ้ก็ดีแซ่บทั้งมายิ้มก้มหน้าก้มตากู้สู้กู้สู้อยู่
น้ำ
น้องกินได้ไหมพี่แบบ
ใช่นิดนึง
แต่ก็หลายๆก็นี่ยิ้มกินมัน
โอ้กินรสยายไปไปว่ามัน มันจะกินได้ไหนยิ้ม
กัดบ่ขาดอยู่
บ่ มันขาดบ่ขาดบ่
เล่นข้างวัดนะลูกนะ
เอาจะมาแก้กันมาแก้ เอามาเอาใหญ่กว่านี้
ไปกินของหวานกันลูกเราเจ็บท้อง
ลงรถได้ลงรถได้
เนี่ยเข้าไปทางนี้ลูก
น้องแล่นน้ำ
นาเข้ามา
ปล่อยให้น้องให้น้องแล่นน้ำ
เข้ามา
เข้ามาพี่มา
กินข้าวไหม
เดี๋ยวนี่หวานมันโอ้เด็
โอ้ยนั่งหันในห้องเราวิ่ง
หนีเด้อเยี่ยมมากอยู่นี่เด้อ
หันหน้าไปแล้ว
อะไร
ต่อไปมันกลมกักกลมเนี่ยมันเหนียว
พอแล้วนะ ไม่เดินไปดูตรงกองไฟแล้วยืนดูตรงนั้นก็ได้ไป เร็ว
แบบนี้มันจะเดินหามีดกับเขียงเลยยิ้มเลย
นี่ทำไม
ขาตก ยายดึงดึงก่อน
วันนี้ก็สนุกสนานม่วนกุ๊บนะคะ ขายของวันแรกเปิดสนามวันแรกก็โอเคอยู่นะคะ ทุกคนขากินข้าวอิ่มแล้วก็พาเด็กๆกลับบ้านเนาะเพราะว่าเบลก็ต้องกลับไปดูบ้านเพราะว่าลมแรงมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ